วีลคั er, er ่มแบ็คทูไทยออโต่ยูพร้อมสเตชั่นส์สำหรับล่าสุดการรีวิวอัปเดตแอนด์อัลตโมเทียบอินไซด์ฟรอมอาราวเดอร์เวิลด์ทูเดย์เมื่อได้วิ่งดิฟในทูเดอร์อล์เนวสองพันยี่สิบหกโตโยต้าฟอร์จูเนอร์เอเวลิวิชั่นออฟโตโยต้าเลเจนดารี่เอสยูบีดัตคอนติเนียร์ทูโดมิเนต์มาร์เก็ตอะครอสเอเชียแอนด์บิยอนเดอร์สองพันยี่สิบหกฟอร์จูเนอร์ไอเอสเอ็นจัสเอฟัสเซลิฟอิตส์เอคอมพลีททราน sf อร์เมชั่นดัตเบลนรักเจตออฟโรดคาบ แอดวานเทคโนโลยีและพาวเวอร์ฟูลเพอร์ฟอร์แมนซ์โซเลสเก็ตไรน์อินทูว่าต์แม็กดิสเน็กเจเนเรชันฟอร์จูเนอร์วันออฟเดอะมอสต์เอ็กซิทติ้งเอสยูบีเอสออฟเดอะเยียร์สตาร์ทติ้งวิดเดอะเอ็กเทียร์เดอร์สองพันยี่สิบหกฟอร์จูเนอร์คัมวิดเอคอมพลีทลีรีเฟรชดีไซน์เลงเกจทัสบอร์ดแอคทีฟและอีเลกแอนโตโยต้าแฮสติเวนอิดเอไวเดอร์สแตนด์เอทันเลอร์ฮูดและเอโบลเดอร์ฟรอนต์กริลวิดอินทริกเอดโครมดีเทลลิ่งดัดอินสตาลีคอมแมนด์แอทเท The new LED matrix headlight with dynamic indicator g i v e the front a high-tech look. While the redesigned C-shaped led tail light a t the rear as a model premium touch. The front bumper has been r e s c s i g n e d to improve aerodynamics. While the side features muscular fender and sharp character line that e m p h a s i z e the powerful presence. The alloy wheel option now go up to 20 inches with dual-tone design that complement its rugged profile. Depending on the variant. โตโยต้าออฟเฟอร์สปอร์ตี้แบล็กแอสเซนต์หรือเอกโรมเฮฟวี่ลักชัวรี่ฟินิชกิ้ววิ่งคัสเตอร์เมอร์ฟลักซิบิลิตี้บิตาวีนแอดเวนเจอร์แอนด์ซอฟต์ฟิสติเคชันเดอะสองพันยี่สิบหกโมเดลเอ้าส์ฟีเจอร์เอสไลลี่ลองเกอร์วิลเบสพรอวิดิงนอตโอลี่เอมอลคอมแมนดิ้งโรดพรีเซนต์บัตเอ้าส์เอ็กซ์ตร้าเคบินสเปซอินไซด์เดอะนิวฟอร์จูเนอร์สดีไซน์ฟีลไลท์เอเพอร์เฟคมิกซ์บิตาวีนเดอะแลนด์ครูเซอร์สโทนิสแอนด์เดอะไฮแลนเดอร์เซเลเกนแม The 2026 Fortune r Take a h k e l e v e in Luxury and Technology. The moment you step in, you greeted by a premium cabin that feels far more refined than before. The dashboard layout has been completely redesigned, featuring a large floating 12.3-inch screen infotainment system with Toyota's latest Smart Connect interface, wireless Android Auto, Apple CarPlay, and even voice command feature in multiple languages. The digital driver display is now fully customizable, showing detailed information like off-road angle, navigation, and real-time performance stats. The quality of material has improved significantly, with soft-touch leather on the dashboard, brushed aluminum trim, and optional wood grain a c c e n t depending on the trim level. The seats are now ventilated, with power adjustment, memory function, and heating option. เดอะเซคชั่นโรลออฟเฟอร์โมเลกุลมันเอฟเวอร์ไวเดอะทูธโรลโฟล์แฟลตอิเล็กทรอนิคอลลีครีเอตติ้งแอนด์อิมเพรสีฟคาร์โก้สเปซสำหรับแฟมิลี่ทริปออร์แอดเวนเจอร์เกียร์โตโยต้าแฮส์อัลส์โซ่แอดเดตแอมเบียนท์ไลทิงทรูเอ้าท์เดอะเคเบิลเอพานอรามิกซันรูฟเอสามร้อยหกสิบดีกรีคาเมราซิสเต็มแอนด์แอนด์อัปเกรดเจบีแอลซาวซิสเต็มแดกดิลิเวอร์อิมเมอร์ซีฟออเดียโอคลาเรนตีเอเวอรี่ดีเทลอินไซด์เดอะนิวฟอร์จูเนอร์ฟีล It's not just a family SUV anymore. It feels like a premium global vehicle ready to take on any challenge. Under the hood, the 2026 Fortuner comes with a completely re-engineered powertrain lineup. Depending on the market, it offers both diesel and hybrid options. The most popular engine is the 2.8-liter turbo diesel with improved tuning that now produces around 230 horsepower and 550 Newton m e t e r of torque. แพลตติช์ with new 8สปีดอ to ัตโนมัติทรานสミชันดิสอินเจนอีสต์มูเตอร์ควอเตอร์และมอลออฟฟิเชียนแต่งทูโตโยต้าส์นิวแวริเอเบิลจิโอเมทรีเทอร์โบซิสเต็มและอัพเกรดฟูลเอลอินเจคชั่นเทคโนโลยีโฟลเดอร์สลูคิงฟอร์เอกรีเนอร์และมอลมอดิลเซตอัพโตโยต้าแฮส์อัลซออินโทรดิเอะสองจุดสี่ลิตรไฮบริดแวริเอียนดับคอมบีนเพโทรและอิเล็กทริกพาวเวอร์ทูดิลิเวอร์โอเวอร์สองร้อยห้าสิบฮัต This hybrid model offers strong acceleration while reading emission, perfect for city driving and long-distance touring. The Fortuner still comes with Toyota's advanced four-wheel-drive system, featuring terrain-response models for sand, mud, rock, and snow, as well as hill-descent control and a locking differential for serious off-road adventure. The suspension system has been retuned for better comfort and stability, ยูส er ิ่งนิวอะดัพตีฟดัมเปอร์ได้อัตโนมัติคอลี่แอดจัสน์เดพันดิ้งอ่อนไรฟิ้งคอนดิชันอ่อนเดอะโรดเดอะสองพันยี่สิบหกฟอร์จูเนอร์ฟีล์มอร์คอมโพส์แอนด์คอนฟิดเอนท์แดนเอฟเวอร์เดอะสเตียร์ริงอีส์พรีซิเช่เดอะบอดดี้โรลอีสพรีดีแอนด์เดอะโอเวอรัลล์แฮนดิ้งแฮส์บิ้งค์ส์มูทเตอร์เมคกิ่งอีกจัสแอสเอนจอยเอเบิลทูไรอ้อนไฮเวย์แอสอีทอีส์คาเปเบิลออนเดอะเทรลเซฟตี้รีเมนวันออฟโตโยต้าสตรองเกสอารีอัส แอนเดอร์สองพันย er ี alert, braking, ่สิบหกฟอร์จูเนอร์ข้ามโหลดด้วยวิทยุโตโยต้าเซฟตี้เซนสามจุดศูนย์ดิสอินคลูดอะดัพตีครูซคอนโทรลเลนทิปปิ้งแอทเซสไบรท์สปอร์ตมอนิเตอริงเพรียครอสทราฟฟิกอะเรตออโตเมติกอิมเมอร์เจนซี่เบรคกิ้งแอนด์เอเนียลสามดิสเซราว์วิวมอนิเตอร์เดอะบอดี้สตรัคเจอร์ยูเซสอันตราไฮสตริงสตีลฟอร์อิมพรอฟคราชโปรเทชันแอนด์เดอร์อาร์นาล์อัพทูไนเอเบ็คฟอร์แม็กซิมัมปาร์เซนเจอร์เซฟตี้โตโยต้าแฮสต์ making the cabin noticeably quieter even at high speed. When it comes to pricing, the 2026 Toyota Fortuner is expected to start a r o u n d 1.5 Thai b บาท for the base variant and go up to around 2.4บาท for the top-tier Legender o l g r Sport trim. Of course, pricing will vary depending on the market and c o s t configuration. But considering the new technology, hybrid option, and luxury upgrade. อีสติลล์ออฟเฟอร์สตรองวัลลูคอมเพลตทูอีสต์ค ო มเพติเตอร์ไลท์เดิลฟอร์ดเอเวอเรสซ์อิซูซูเอ็มยูเอ็กซ์แอนด์มิสซูบิชิปาเจโร่สปอร์ตเดอะจีอาร์สปอร์ตเวอร์ชันอินพาร์ติคูลาร์บีริงเอสปอร์ติเออร์สูสแตนชั่นเซตอัพยูนิคสติลลิ่งเอเลเมนต์แอนด์เอ็กซ์คลูซีฟคัลเลอร์ออปชั่นที่ทำให้อีสต์ตันต์เอาต์ฟอร์เพอร์ฟอร์แมนต์เอนทูเซียสโอเวอรัลล์เดอะสองพันยี่สิบหกโตโยต้าฟอร์จู โตโยต้าแฮสลิสต์เดตทูคัสตอมเมอร์ฟีดแบ็กแอนด์ครีเอทเอทเอวีคิวเอชอลดั้นบาลานซ์ทาวเวอร์คอมฟอร์ตแอนด์อินโนเวชันเพอร์เฟกต์ลี่อิทส์มอลสไตล์ยีดมอลคอมฟอร์ตเบิร์ลเซฟเฟอร์แอนด์มอลเอฟฟิเชนต์แดนเอฟเวอร์บีฟอร์เวอร์ยูเอฟแฟมิลี่ไบรเวอร์ลุกคิงฟอร์รีลัลเบลิตี้ออร์แอนด์แอดเวนเจอร์เลเวอร์ฮูครีฟออร์โรดคาบัลลิบิลิตี้เดนิวฟอร์จูเนอร์ดิลิเวอร์อิทออร์วิธโตโยต้าทรัสต์สเตปดูรับิลิต t h i s s u v f e e l ready for the future while staying true to its rugged roots. If you enjoy this in-depth review and want to stay updated with more automotive news and detailed car review, make sure to subscribe to Thai Auto and hit the bell icon so you never miss our upcoming video. Tell us in the comments would you choose the diesel or the hybrid version of the 2026 Fortuner? Thank s for watching and see you next time on Thai Auto. Where we bring you closer to the car that m o v e the world.